สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ ทดแทนพระคุณความรักอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ให้สมเหตุผลได้อย่างไร ตอบ แค่ยอมเท่านั้น เมื่อเราได้ใช้สิทธิ์ของเรารับเอาพระคุณความรักของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราแล้ว เราจึงได้บังเกิดใหม่เป็นผู้ชอบธรรม เป็นผู้บริสุทธิ์ดีพร้อม เป็นลูกของพระเจ้าตลอดไป ตราบชั่วนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแล้ว เราควรตอบสนองกตัญญูต่อพระเจ้าผู้เป็นพ่อที่ให้กำเนิดเรา โดยพระคุณความรักอันอัศจรรย์ยิ่งใหญ่นี้อย่างไร ในพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่งถึงสอง ได้บอกว่า พี่น้องเพื่อเห็นแก่พระคุณความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอร้องท่านให้ยอมมอบอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย พร้อมสมอง ความคิด และสติปัญญาของท่าน เป็นเหมือนสมกับที่ได้รับการชำระแล้วด้วยพระคุณให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ บริสุทธิ์ สะอาด ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสมบัติส่วนตัวของพระเจ้าที่พระเจ้าสามารถรับได้ และเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าแล้ว ซึ่งเป็นการกตัญญูต่อพระเจ้าที่สมควรในวิญญาณของเราที่ได้บังเกิดใหม่โดยพระคุณพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริง อย่ากระทำตามระบบของโลกนี้ คือกิเลสโลกิยะตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งขัดแย้งต่อต้านกับพระวิญญาณ คือทางของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ แต่มายอมรับการเปลี่ยนแปลง โปรแกรมข้อมูลความคิดในสมอง ความคิดสติปัญญาแบบเดิม คือแบบเนื้อหนังเสียใหม่ เพื่อท่านจะสามารถรับรู้ว่าอะไรที่เป็นความต้องการของพระเจ้า อะไรที่ดี อะไรที่ดียอดเยี่ยม สมบูรณ์แบบในสายตาของพระองค์ ตามแผนการของพระเจ้าในพระคริสต์ที่วางไว้ให้กับท่าน จะได้ประพฤติตาม กระทำตามความคิดใหม่นั้น และผลที่จะได้รับคือ การดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ก็จะเต็มไปด้วยสันติสุข ความสงบสุข ความสุข ทุกข์น้อยลง พระเจ้าอวยพรครับ